สวัสดี สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน วันนี้จะเล่าเรื่องที่น่าตกใจให้ทุกคนฟัง เกิดขึ้นที่ปักกิ่งในปี สองพันสาม นี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ทำให้ขนลุก ลองนึกภาพดูภายในเวลาเพียงครึ่งปี ชายหกคนเสียชีวิตอย่างลึกลับต่อเนื่อง ร่างของแต่ละคนถูกพบในสภาพน่าสยดสยอง ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวัง ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ อวัยวะเพศของพวกเขาถูกฆาตกรตัดออกอย่างโหดร้าย คดีนี้ถูกเปิดเผยทันทีที่ได้รับความสนใจจากทั่วประเทศ สังคมเต็มไปด้วยการพูดคุย ทุกคนอยากรู้ใครกันที่โหดร้ายขนาดนี้ และทำไมถึงทำร้ายแบบนี้ ตำรวจได้รับแจ้งคดีแล้ว รีบเริ่มการสืบสวนพวกเขาค้นพบ เหยื่อหกคนนี้มีความเชื่อมโยงที่ชัดเจน พวกเขาเป็นเกย์ทั้งหมด ปกติชอบไปหาความสนุกในบาร์ และทุกคนมีรสนิยมส่วนตัวที่ไม่ธรรมดา เบาะแสนี้ทำให้ตำรวจมีทิศทาง พวกเขาเริ่มจากวงสังคมของเหยื่อ โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตคนสุดท้าย เขาเป็นพนักงานธรรมดาของวิทยาลัยอาชีวศึกษา ชื่อหยวนจือหยวนตำรวจตรวจสอบบันทึกการสื่อสารของเขา ไปเยี่ยมเพื่อนและเพื่อนร่วมงานของเขา ค่อยๆคคลายปมทีละนิดในที่สุดก็ได้จับผู้ต้องสงสัยหลี่อีเจียงได้แล้ว หลี่อีเจียงชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ฟังดูเหลือเชื่อครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักเรียนดีเด่นของสถาบันเทคโนโลยีปักกิ่ง ผลการเรียนดีเยี่ยมอนาคตสดใส วันที่ สี่ เมษายน สองพันสาม เมื่อตำรวจพบเขา เขากำลังพาสุนัขเดินเล่นในชุมชน ถือสายจูงสุนัขตัวเล็กที่ไม่เด่น ดูสงบเหมือนคนธรรมดาเมื่อเผชิญหน้ากับการมาของตำรวจ เขาไม่ตื่นตระหนกและไม่พยายามหนี แต่กลับสงบผิดปกติหลังจากถูกพาตัวไปสถานีตำรวจ แทบไม่มีการขัดขืนก็ยอมรับความผิดทั้งหมดที่เขาก่อ ตั้งแต่รายละเอียดของการฆาตกรรมแต่ละครั้ง ไปจนถึงรายละเอียดที่น่าสยดสยอง เขาเล่าได้ชัดเจนเขาเริ่มสารภาพคดีเก่าที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนด้วย ในห้องสอบสวนตำรวจถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ คำตอบของเขาทำให้ใจสั่น เขาบอกว่าฉันทั้งหลงไหลและเกลียดผู้ชาย น้ำเสียงเย็นชาเหมือนไร้อารมณ์ คำสั้นๆนี้ซ่อนเรื่องราวที่บิดเบี้ยวแบบไหนไว้ เราต้องค่อยๆขุดจากอดีตของเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลีอีเจียงเกิดในหมู่บ้านธรรมดาในมณฑลซานตง ครอบครัวมีพี่น้องสามคน เขาเป็นน้องคนสุดท้องพ่อแม่พาพี่ชายสองคนไปทำงานที่ซินเจียงตั้งแต่เนิ่นๆ ทิ้งเขาไว้ที่บ้านเกิด อาศัยอยู่กับยายที่ชรา วันวานในวัยเด็กสำหรับลีอีเจียงยังถือว่ามีความสุข ยายรักเขามากทำอาหารอร่อยให้เขาทุกวัน เล่นกับเขาสอนเขาให้รู้จักตัวอักษร เขาเรียนจบชั้นประถมในความอบอุ่นนี้ ตอนนั้นเขาใบหน้าของเขามักมีรอยยิ้ม ไม่มีใครคาดคิดวันแบบนี้จะจบลงอย่างกระทันหัน หลังจบชั้นประถมพ่อแม่ตัดสินใจพาเขาไปซินเจียง พวกเขาคิดว่าครอบครัวควรอยู่ด้วยกัน แต่การตัดสินใจนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายของลีอีเจียง เมื่อมาถึงซินเจียงเขาพบว่าบ้านไม่เหมือนที่เขาคิดเลย พ่อของเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน ชอบดื่มเหล้ามากเป็นพิเศษ พอเมามากก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ มักจะตีแม่ด้วยหมัดและเท้า บ้านมักมีเสียงร้องไห้และตะโกนโกรธ พี่ชายสองคนชินกับภาพนี้มานานแล้ว พอเห็นพ่อโกรธก็รีบวิ่งออกไปซ่อนตัว ทิ้งลีอีเจียงเผชิญหน้ากับทุกอย่างคนเดียว เขาสงสารแม่ทุกครั้งอดไม่ได้ที่จะวิ่งเข้าไป ร้องไห้กอดขาพ่อขอร้องให้เขาเลิกตีแม่ แต่การกระทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ไม่ทำให้พ่อหยุด กลับทำให้เขาเป็นที่ระบายอารมณ์ พ่อจะหันมาตีเขาอย่างแรง หมัดตกลงบนร่างผอมบางของเขา ทิ้งรอยช้ำสีเขียวและม่วง ความรุนแรงระยะยาวทำให้จิตใจของแม่มีปัญหา เธอเริ่มสติเลอะเลือนบางครั้งจำลูกตัวเองไม่ได้ หลังจากอาการป่วยหนักขึ้น เธอกลับเริ่มตีลีอีเจียง ตอนกลางคืนเขานอนหลับสนิท แม่จะวิ่งเข้ามากระทันหัน ดึงเขาลงจากเตียงตีเขาโดยไม่สนอะไร เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไม ได้แต่ขดตัวเงียบๆและทนรับ สำหรับลีอีเจียงที่ยังเด็ก การกลับมาอยู่กับพ่อแม่ คือการตกลงจากสวรรค์สู่ขุมนรก ทุกวินาทีในบ้านเหมือนการทรมาน เขาเริ่มมีความคิดเดียว ฉันต้องหนีออกไป ฉันต้องเปลี่ยนชะตาด้วยตัวเอง เขาจึงทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับการเรียน อ่านหนังสือดึกทุกวันผลการเรียนอยู่ในอันดับต้นๆของโรงเรียน เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆเท่านั้น ออกจากสถานที่ที่ทำให้เขาหายใจไม่ออก แต่โชคชะตาดูเหมือนจะชอบเล่นตลกกับเขา ตอนเขาอายุ สิบห้า ปีคืนฤดูหนาวหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ข้างนอกหิมะตกหนักหลังเลิกเรียนตอนเย็นเขาเดินกลับบ้านคนเดียว ถนนทั้งมืดและลื่นเขาเดินเร็วไปหน่อย เผลอชนคนเดินถนนล้มเขาตกใจมาก รีบก้มหน้าขอโทษคิดว่าจะถูกด่า แต่คนนั้นกลับไม่โกรธกลับถามเบาๆว่าเขาไม่เป็นไรใช่ไหม ลีอีเจียงเงยหน้าขึ้นมอง เป็นชายวัยสามสิบกว่าใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยน และปัดหิมะออกจากตัวทัศนคติที่เป็นมิตรนี้ ทำให้เขาผ่อนคลายทันที ชายคนนั้นคุยกับเขาไม่กี่คำ บอกว่าอากาศหนาวแบบนี้ ไปร้านอาหารข้างหน้าดื่มเหล้าคลายหนาวกันไหม ลีอีเจียงไม่อยากกลับบ้านเผชิญหน้ากับพ่อแม่ ไม่คิดอะไรก็พยักหน้าตกลง เมื่อถึงร้านอาหารชายคนนั้นทำตัวเหมือนพี่ชาย คอยตักอาหารให้เขาเรื่อยๆ ถามเขาว่าหนาวไหมและชวนให้เขาดื่มเหล้าเพิ่ม หลี่ยี่เจียงอยู่ในอารมณ์ไม่ดี บวกกับอีกฝ่ายใส่ใจเขาขนาดนี้ เขาอาศัยความเมาเหล้าความทุกข์ใจหลายปีออกมาหมด แต่เขาแทบไม่มีกำลังต้านเหล้า ดื่มไปไม่กี่แก้วตาของเขาก็พร่ามัว ไม่นานก็เมาจนสลบเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนม้านั่งข้างถนน กางเกงถูกปลดร่างกายส่วนล่างเจ็บปวดเหมือนฉีกขาด เขาตระหนักได้ทันทีตัวเองถูกชายคนนั้นละเมิด ความอับอายมหาศาลพุ่งขึ้นมา สมองของเขาโล่งเปล่าไม่กล้าเชื่อว่านี่คือความจริง เขาไม่กล้าบอกใครยิ่งไม่กล้ารายงานตำรวจ กลัวคนอื่นรู้แล้วจะดูถูกเขา เขาแอบหยิบมีดจากบ้านทุกวันหลังเลิกเรียน เฝ้าอยู่ที่ทางแยกนั้น อยากเจอชายคนนั้นแก้แค้นด้วยมือตัวเอง แต่เขารอมาหลายเดือนชายคนนั้นเหมือนหายไปเฉยๆ และไม่เคยปรากฏตัวอีกประสบการณ์ครั้งนี้ เหมือนเมล็ดที่ฝังในใจเขา เขาเริ่มเปลี่ยนไปทั้งเกลียดผู้ชาย แต่ก็รู้สึกดึงดูดต่อผู้ชายอย่างแปลกๆ อารมณ์ที่ขัดแย้งนี้เติบโตในใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ บิดเบี้ยวจิตวิญญาณของเขา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในที่สุดเขาก็ได้รับการรับเข้าศึกษาในสถาบันเทคโนโลยีปักกิ่ง ตอนอายุ สิบเก้า เขาสูงเกือบหนึ่งเมตรแปดสิบ หน้าตาหล่อเหลาตาโตจมูกโด่ง ทันทีที่เข้าโรงเรียนก็กลายเป็นจุดสนใจของสาวๆ บ่อยครั้งที่มีสาวๆกล้าสารภาพรักกับเขา แต่เขามักปฏิเสธอย่างเย็นชา เพื่อนร่วมห้องทนดูไม่ได้ ล้อเล่นว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงหรือไง เขาฟังแล้วแค่ยิ้มไม่เถียงและไม่อธิบาย ชีวิตมหาวิทยาลัยผ่อนคลายกว่ามัธยมมาก เขามีเวลาว่างมากขึ้นเริ่มไปร้านเน็ตกับเพื่อนร่วมชั้น ครั้งหนึ่งตอนเล่นเน็ต เขาเผลอคลิกเข้าเว็บไซต์หนึ่ง ชื่อว่าเด็กชายสีม่วง พอเปิดดูที่แท้เป็นแพลตฟอร์มหาคู่เกย์ เขารู้สึกทันทีว่าตัวเองเหมือนเจอบ้าน ตั้งแต่นั้นมาเขาเหมือนถูกสะกด ไปร้านเน็ตทุกวันจ้องเว็บนั้นแชท เรียนแทบไม่ได้เข้าเพื่อให้ได้เล่นเน็ตมากขึ้น เขาหางานพาร์ทไทม์หลายงาน ทำงานตอนกลางวันอยู่ดึกเพื่อเล่นเน็ต ผลคือผ่านไปหนึ่งเทอมหลายวิชาสอบตก โรงเรียนเตือนเขาหลายครั้ง เขายังทำตามใจตัวเองสุดท้ายถูกให้ออกจากโรงเรียน หลังออกจากโรงเรียนเขาต้องหาเลี้ยงตัวเอง เขาเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ ขายเสื้อผ้าเพื่อหาเงิน ช่วงนั้นเขาพยายามเปลี่ยนตัวเอง คบกับสาวชื่อหวังเย่วหวังเย่วดีกับเขามาก หลังคบกันสักพักเธอเสนอให้พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถึงช่วงสำคัญเขาไม่รู้สึกอะไรในใจเลย ถึงขั้นรู้สึกต่อต้านนิดหน่อยเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายเขาผลักหวังเย่วออก ความรักครั้งนี้จบลงแบบไม่ชัดเจน หลังความล้มเหลวครั้งนั้น เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ ตัวเองปรารถนาแต่ผู้ชาย มิถุนายน สองพันสอง เขาเจอบนเว็บเด็กชายสีม่วง รู้จักคนชื่อถังเจียนเซียว ถังเจียนเซียวเป็นคนปักกิ่ง ครอบครัวมีฐานะดีเรียกได้ว่าเป็นลูกคนรวยรุ่นที่สอง ทั้งคู่คุยกันถูกคอนัดเจอกันที่บาร์ การเจอกันครั้งแรกทั้งคู่คุยกันอย่างสนุกมาก คุยตั้งแต่เย็นจนดึกตอนบาร์ใกล้ปิด ถังเจียนเซียวบอกว่าไปนั่งเล่นที่บ้านฉันไหม ลีอีเจียงรู้ดีในใจถ้าไปอาจเกิดอะไรขึ้น แต่เขาไม่ปฏิเสธตามอีกฝ่ายกลับบ้าน คืนนั้นทั้งคู่เกิดความสัมพันธ์กันจริงๆ หลังจากนั้นเขาไปบ้านถังเจียนเซียวบ่อยๆ ทั้งคู่ใช้ชีวิตเหมือนคู่รัก หลังจากนั้นไม่กี่เดือน เขาเลิกกับหวังเย่วอย่างเป็นทางการ และให้เงินเธอเป็นค่าชดเชย แล้วย้ายไปอยู่กับถังเจียนเซียว เขาคิดว่าในที่สุดก็เจอรักแท้ แต่ความจริงตบหน้าเขาเร็วมาก เขาค้นพบถังเจียนเซียวไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ มักแนะนำเขาให้เพื่อนคนอื่นรู้จัก แม้แต่ต่อหน้าเขาแชร์เขากับคนอื่น หลังจากนั้นยังยัดเงินให้เขา บอกว่าเป็นค่าชดเชยลีอีเจียงรักเขาจริงๆ แต่ถังเจียนเซียวมองเขาเป็นสินค้า ความรู้สึกนี้ทำให้เขายิ่งทรมาน จิตใจก็ยิ่งบิดเบี้ยวในที่สุดวันหนึ่ง ถังเจียนเซียวเบื่อเขา บอกว่าจะให้เขาไปอยู่กับเพื่อนคนอื่น นี่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หักหลังเขา เขาทะเลาะกับถังเจียนเซียวครั้งใหญ่ เลิกกันเด็ดขาดรสชาติของการอกหักไม่ดีเลย เขาเริ่มใช้เวลาทั้งวันในบาร์ ใช้แอลกอฮอล์ทำให้ตัวเองมึนงง พฤศจิกายน สองพันสอง เขาเจอชายสี่คนในบาร์ ชายสี่คนนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล วันนั้นพวกเขาคุยกันสนุกมาก ทุกคนเป็นเกย์หัวข้อเลยเข้ากันได้ดี เหล้าดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเมาจนมึนงงทั้งสี่บอกว่าจะพาเขาไปที่สนุกสนุก เขาไม่คิดมากก็ตามไปเมื่อถึงที่หมาย เขาเผลอหลับไปเร็วมากเมื่อเขาตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองถูกมัดกับท่อน้ำร้อนในห้อง เสื้อผ้าถูกถอดหมด ชายสี่คนล้อมรอบเขา ผลัดกันทำร้ายเขาพวกเขาไม่เพียงละเมิดเขา ยังใช้แส้ตีเขาเอาทียนจุดไฟลวกเขา กดก้นบุหรี่ใส่เขา ถึงขนาดบังคับให้เห่าเหมือนหมา เขาทั้งคนพังทลายความเจ็บปวดจากการถูกข่มขืนครั้งที่สอง ทำให้เขาเสียสติไปเลยเมื่อกลับถึงที่พัก เขานั่งอยู่ในห้องน้ำขัดถูร่างกายซ้ำๆ สายตาว่างเปล่าเหมือนคนตาย แต่ในใจเขาเริ่มวางแผนที่น่ากลัว เขาใช้เวลาหลายเดือนสืบหาข้อมูลของชายสี่คนนั้น ในที่สุดก็เจอคนแรกชื่อในเน็ตว่าทาสเก็บเงิน เขาแกล้งนัดเจอกับอีกฝ่าย บอกว่ายินดีจ่าย แปดร้อย หยวนเพื่อมีอะไรด้วย วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสาม ทั้งคู่นัดเจอกันที่ที่ห่างไกล ทาสเก็บเงินเห็นว่าเป็นเขา แปลกใจนิดหน่อยแต่พอคิดถึงเงินที่จะได้ ก็ไม่ระวังมากลีอีเจียงแกล้งทำตาม รอจนอีกฝ่ายวางใจเขาดึงมีดทหารสเปนออกมาทันที แทงไปตรงๆฆ่าแล้วยังไม่หายแค้น เขาตัดอวัยวะเพศของอีกฝ่าย มองเลือดไหลเต็มพื้นแต่ในใจเขากลับรู้สึกถึงความสุขที่ผิดปกติ ต่อมาเขาใช้วิธีเดียวกัน ค่อยๆหาอีกสามคนที่เหลือ ทุกครั้งเขาแกล้งเข้าใกล้ก่อน แล้วลงมือฆ่าแล้วตัดอวัยวะเพศ วิธีการยิ่งครั้งยิ่งชำนาญ ชายสี่คนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้แค้นของเขา แต่การฆ่าของเขาไม่หยุดลง หลังฆ่าสี่คนจิตใจของเขายิ่งบิดเบี้ยว เขาเริ่มหาเป้าหมายใหม่บนเน็ตไม่หยุด แม้แต่เล่นเกมสวมบทบาท ครั้งหนึ่งเขาหลอกชายคนหนึ่งไปที่ห้องน้ำสาธารณะ หลังมีอะไรกันใช้มีดจบชีวิตอีกฝ่าย ตัดอวัยวะเพศตามเคยโยนทิ้งข้างๆ เหยื่อคนที่หกเป็นแฟนใหม่ของเขาหยวนจือหยวน เขาบอกว่าเขาพบว่าอีกฝ่ายมีอะไรกับชายอื่น ในใจรับไม่ได้เลยจัดการด้วยมีดเล่มเดียว ครึ่งปีหกชีวิตคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนี้ ทำให้สังคมทั้งหมดช็อก เมื่อตำรวจจับเขาได้เขาอยู่ในห้องสอบสวน ยังเผยความลับที่ใหญ่กว่านั้น เขาบอกว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฉันฆ่าคนมาแล้ว ตอนนั้นเขาอายุแค่สิบห้ายังเรียนมัธยมต้นอยู่ วัยรุ่นอย่างเขารู้สึกดีกับเพื่อนชายในชั้นเรียน กล้าสารภาพรักแต่คนนั้นไม่เพียงปฏิเสธ ยังเยาะเย้ยเขาต่อหน้าคนอื่น บอกทุกคนว่าเขาเป็นคนแปลก สำหรับเขาเป็นการดูถูกครั้งใหญ่ เขากลืนความโกรธนี้ไม่ลง แอบซ่อนมีดในกระเป๋านักเรียน คืนหนึ่งหลอกเพื่อนร่วมชั้นไปที่ป่าหลังโรงเรียน ตีอย่างบ้าคลั่งหลายสิบครั้ง เลือดกระเด็นเต็มตัวแต่เขากลับสงบจนน่ากลัว ตอนนั้นตำรวจสืบคดีเขาแสดงออกปกติเกินไป แถมเขายังเป็นนักเรียนดีในโรงเรียน ไม่มีใครสงสัยเขาคดีเลยกลายเป็นปริศนา จนกระทั่งเขาเล่าเองความจริงถึงโผล่ขึ้นมา ถ้านับรวมลีอีเจียงฆ่าคนไปเจ็ดคน ลักษณะคดีร้ายแรงเกินไป ผลกระทบต่อสังคมแย่มาก วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันสี่ เขาถูกประหารด้วยการยิง จบชีวิตสั้นๆและบ้าคลั่งของเขา มองย้อนกลับไปเรื่องราวของลีอีเจียงทำให้รู้สึกหลากหลาย เขาน่าสงสารวัยเด็กถูกความรุนแรงในครอบครัวทำลาย วัยรุ่นถูกข่มขืนแต่ไม่มีที่ระบาย ก้าวไปสู่เหวทีละก้าวไม่มีใครดึงเขาขึ้นมา แต่เขาก็น่าเกลียดเขาเลือกแก้แค้นด้วยวิธีสุดโต่ง ทำลายตัวเองและทำลายเจ็ดครอบครัว คดีนี้ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดมากมาย เป็นปัญหาของครอบครัวดั้งเดิมหรือ หรือความเย็นชาของสังคม ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ คุณที่อยู่หน้าจอคิดยังไงกับเรื่องนี้ ยินดีให้มาคุยกันในคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จนจบ เจอกันใหม่ในคดีหน้า